สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกัน หลังจากที่เมื่อคืนนี้ผมได้มีมุมมองของเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างชาวเวียดนามมาให้ได้ฟังกันไปครั้งหนึ่งแล้ว มาใน episode นี้จะเป็นคิวของความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก ที่เขาได้มาร่วมแสดงความยินดีกับชัยชนะเกมแรกในศึก VNL 2021 ของนักตบสาวไทย หลังจากที่สามารถทุบเอาชนะทีมชาติเยอรมนีไปได้อย่างน่าประทับใจด้วยสกอร์ 3-1 เซต ซึ่งจากผลงานอันพลิกความคาดหมายของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ แฟนลูกยางจากชาติต่างๆ เขาจะมีคอมเมนต์หลังเกมนัดนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนลูกยางคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ว่า ยินดีมากกับทีมไทย หวังว่าสาวอายุเยอะแต่เป็นดั่งทองคำเหล่านี้จะไม่เจอกับอาการบาดเจ็บ และก็สามารถรังสรรค์ความทรงจำที่ดีขึ้นอีกมากมายตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองว่า ทีมชาติไทยเริ่มเอาจริงกันแล้วในสัปดาห์นี้ ในขณะที่ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเธอเพียงแค่ฝึกซ้อมกันเท่านั้น ส่วนคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมหนึ่งในผู้เล่นตัวเก่าของทีมชาติไทยของเราว่า ปลื้มจิตเนี่ยยังคงพึ่งพาได้ที่อายุ 37 ปี เธอเป็นเพชรของทีมวอลเลย์บอลไทย นับถืออย่างมาก ซึ่งคนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมถึงผู้เล่นไทยว่า นี่คือตำนานที่ยังคงมีชีวิต ฉันแค่สงสัยว่าถ้าพวกเธอมีเวลาฝึกซ้อมมันจะเป็นอย่างไร รักพวกคุณนะ หมายเลข 6 5 และก็ 13 ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไปอีกว่า หมายเลข 6 ของไทยมีรอยยิ้มที่ช่างงดงาม และพวกเธอก็เล่นกันได้อย่างน่าทึ่งด้วยในรายการนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ไว้ยาวเลยว่า ยินดีกับชัยชนะแรกของไทย ฉันยินดีกับพวกเธอที่ได้พิสูจน์ว่า พวกเธอเป็นผู้เล่นที่อายุเยอะ แต่ก็พร้อมที่จะทุบทีมเยอรมนีได้ พวกเธอได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ และก็สมควรที่จะได้รับชัยชนะแรก ฉันรักพวกเธอมากๆ โดยเฉพาะปลื้มจิต สู้ต่อไปไทยแลนด์ หวังว่าพวกคุณจะเก็บชัยชนะได้มากกว่านี้ แม้ว่าจะเหลืออีกเพียงแค่ 5 แมตช์เท่านั้น จากแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวว่า ฉันสามารถรู้สึกได้ถึง passion ของผู้เล่นชาวไทยผ่านทางหน้าจอของฉันเลย ยินดีด้วยกับชัยชนะแรกนะสาวๆ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมการเล่นของสาวไทยในเกมนี้ว่า มันเป็นการป้องกันบนพื้นที่เหลือเชื่อเลยจากไทย ช่างเป็นแมตช์ที่มันน่าประทับใจ ฉันสนุกที่ได้ดูพวกเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขอแสดงความยินดีด้วย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า การป้องกันบนพื้นของไทยมันน่าทึ่งจริงๆ รักและนับถือเลยจากญี่ปุ่น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในประเด็นนี้ว่า พวกเธอนั้นได้ยกระดับเกมของพวกเธอขึ้นมาได้จริงๆ ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวว่า action ของทีมวอลเลย์บอลไทยนั้นน่าทึ่ง พวกเธอได้ผสมผสานเข้ากันกับสมาชิกใหม่แล้วก็แสดงผลงานออกมาได้ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเธอไม่มีโอกาสไปสู่ Final Four แล้ว ก็หวังว่าพวกเธอจะสนุกกับทุกเกมที่เหลือ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยความยินดีว่า Yes ในที่สุดพวกเธอก็ทำมันได้ ยินดีมากกับชัยชนะแรกของพวกเธอในศึก VNL 2021 สู้ต่อไปนะไทยแลนด์ ขอส่งมอบความรักจากประเทศอินเดีย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นเพื่อนบ้านจากประเทศลาวก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า โอ้ มีความสุขเด้ สาวไทยชนะแล้ว แต่คอมเมนต์ต่อมาก็มากล่าวว่า สาวไทยนั้นอยู่ในอันดับต่ำที่สุดในลีก แต่พวกเธอก็สู้ในทุกๆคะแนน พวกเธอคือทีมที่ฉันชื่นชอบที่สุด ฉันนับถือพวกเธอ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ว่า บางทีนี่มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นพวกเธอในการแข่งขันระดับนานาชาติ แต่ฉันจะไม่ลืมพวกเธอเลย สาวๆเหล่านี้มีรอยยิ้มกันอยู่เสมอ แฟนชาวจีนมักเรียกพวกเธอว่า Golden Generation มันน่าเสียดายจริงๆที่พวกเธอไม่ได้ตั๋วไปเล่นโอลิมปิก แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้มีแค่วอลเลย์บอลนะ ฉันหวังว่าพวกเธอจะสามารถสนุกกับชีวิตหลังจาก retire ฉันรักพวกเธอมากจากแฟนชาวจีน ส่วนคนต่อมาก็ชื่นชมสาวไทยว่า ถึงแม้จะพ่ายแพ้มาทั้งหมด พวกเธอก็ยังคงกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม มันทำให้ฉันมีความสุขที่ได้เห็นไทยเล่นได้แบบปกติในเนชั่นลีก จากแฟนผู้จงรักภักดีชาวฟิลิปปินส์ ไทยแลนด์ยังคงยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับฉัน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ทีมชาติไทยค่อยๆกลับมาสู่ฟอร์มของพวกเธอแล้ว พวกเธอมีการพัฒนาขึ้นในแต่ละเกม ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า รอยยิ้มบนหน้าของพวกเธอมันคืออะไรที่ฉันชื่นชมมากที่สุดจากผู้เล่นไทยเหล่านี้ ยินดีด้วยที่สามารถคว้าแต้มมาได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มากล่าวด้วยว่า ยินดีด้วยไทยแลนด์ ฉันยินดีมากที่ได้เห็นรอยยิ้มของพวกเธอ พวกเธอสามารถกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งขึ้น สู้ๆทีมไทย ส่วนคนต่อมานี่มาชื่นชมสั้นๆว่า การเล่น Combination Plays ของไทยมันไร้ที่ติ เช่นเดียวกับชาวญี่ปุ่นคนต่อมาที่ก็มากล่าวด้วยว่า การประสานงานของไทยนั้นดีเลย มันแปลกที่พวกเธออยู่ในอันดับที่ต่ำที่สุด ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งชาวจีนก็ได้มากล่าวถึงสาวไทยของเราว่า ฉันชอบความสนุกร่าเริงและก็สปิริตในแง่บวกของทีมชาติไทย และฉันก็สนุกมากที่ได้ดูพวกเธอเล่น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมเป็นภาษาสเปนด้วยว่า ฉันมีความสุขมากที่ในที่สุดไทยแลนด์ก็สามารถคว้าชัยชนะเป็นเกมแรกได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นชาวอินโดนีเซียก็ได้มากล่าวว่า ไทยนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่ไม่เคยยอมแพ้ ถึงแม้ว่าแต้มจะตามหลังอยู่ห่างไกล พวกเธอก็จะยังคงมีความกระตือรือร้น แม้ว่าหลายคนจะอายุ 30 ขึ้นแล้ว เธอยังคงเล่นกันได้เหมือนเดิม ซึ่งชาวอินโดคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า มันจริงมากๆ ที่ไม่ว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นอย่างไร มันดีแล้วที่ได้ดูพวกเธอเล่น พวกเธอมีรอยยิ้มกันอยู่เสมอ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงสาวไทยของเราว่า ถึงแม้ผู้เล่นไทยบางส่วนนั้นจะติดโควิด และก็ไม่สามารถมาแข่งขันในรายการนี้ได้ แต่ทีมวอลเลย์บอลของไทยก็ยังสามารถสร้างความประทับใจให้กับทั่วโลกจากความสำเร็จในครั้งนี้ รักคุณไทยแลนด์ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความรู้สึกถึงผลการแข่งขันที่ทีมชาติไทยชนะเยอรมันในครั้งนี้ว่า ว้าว นี่มันเป็นการพลิกล็อกในครั้งใหญ่ ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปถึงทีมชาติไทยของเราว่า พวกเธอเคยได้ล้มทีมระดับท็อปอย่างจีนและก็อิตาลีมาก่อนนะ ดังนั้นพวกเธอมีความสามารถที่จะเป็นผู้ฆ่ายักษ์ได้ ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในประเด็นนี้ไปอีกว่า มันเป็นชัยชนะที่สมควรได้รับแล้ว ฉันมีความสุขเสมอที่พวกเธอสามารถคว้าชัยชนะที่ต้องต่อสู้มาอย่างยากลำบากมาได้ พลังบวกและสปิริตที่ไม่ยอมตายของพวกเธอมันได้นำรอยยิ้มแห่งความชื่นชมมาสู่ฉัน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความรู้สึกชื่นชมจากแฟนลูกยางจากหลากหลายชาติทั่วโลกที่ได้ส่งมาถึงนักตบสาวไทยที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกัน เป็นอีกหนึ่งควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 กันในคลิปนี้ ซึ่งก่อนที่จะจบคลิปกันไป ผมก็อยากจะขออนุญาตอวยพรวันเกิดให้กับหนึ่งนักตบสาวไทยของเราที่ครบรอบวันเกิดในวันนี้พอดีด้วย ก็ขอให้อรอุมานั้นมีความสุขมากๆกับทุกเรื่องในชีวิต และก็ขอบคุณมากๆที่เสียสละทำเพื่อชาติกันในช่วงเวลานี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ